ผู้ชายคนหนึ่ง เคยสอบตกในชั้นประถมศึกษาสองครั้ง ชั้นมัธยมสามครั้ง สอบเข้ามหาลัยไม่ผ่านอีกสองครั้ง เคยสมัครสอบตำรวจ พร้อมกับเพื่อนอีกสี่คน แต่เป็นเขาคนเดียวที่สอบตก เคยสมัครงานพร้อมกับคนอื่น ยี่สิบสาม คน และเป็นเขาอีกคนเดียวที่ไม่ได้งาน ถูกปฏิเสธจากการสมัครงานอีก สามสิบ ครั้ง ล้มเหลวในการระดมทุนครั้งแรก เพื่อสร้างบริษัทเกี่ยวกับเว็บไซต์ ตอนอายุ สิบสอง ปี เขายอมปั่นจักรยานวันละ สี่สิบ นาที ในทุกๆวัน เป็นระยะเวลา เก้า ปี เพื่อไปเป็นไกด์ให้ชาวต่างชาติแบบฟรีๆ และกับการฝึกทักษะในการพูดภาษาอังกฤษ แต่เขากลับไม่เคยย่อท้อต่อปัญหาและความล้มเหลว เขากลับยอมรับมัน และนำมันกลับมาเป็นแรงผลักดัน เพื่อขับเคลื่อนให้ชีวิตเดินไปข้างหน้า เขาคนนั้นคือ Jack Ma เจ้าของธุรกิจในเครืออาลีบาบา มหาเศรษฐีของจีนในปัจจุบัน